4 วิธีสร้างความโชคดีให้กับตัวเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีวิธีอะไรบ้างค่ะ สิ่งที่คุณจะต้องแสดงออกต่อโลกใบนี้นะคะ จะดึงดูดทั้งโชคดีแล้วก็โชคร้ายค่ะ แสดงออกดีก็จะดึงดูดโชคดีมาให้ ทั้งหมดค่ะมาจากข้างในที่คุณมีนะคะ บางคนอาจจะบอกว่าทำไมพี่โชคดีจังเลย หนูอยากโชคดีแบบพี่บ้าง แต่รู้ไหมคะว่า คนบนโลกนี้คนโชคดีเท่านั้นค่ะที่เราจะเห็น เราเลือกที่จะโชคดี เพราะไม่ว่าเราจะคบหรือเราจะทำอะไร เราค่ะสามารถที่จะเลือกได้ คุณเคยเห็นบางคนไหมคะ ไม่ว่าจะหยิบจับหรือทำอะไรเนี่ยเขาก็ประสบความสำเร็จ หยิบจับอะไรหรือค้าขายอะไร ก็ทำให้เขาประสบความสำเร็จ โชคดีไปหมดซะทุกอย่างเราต้องรู้ว่าความโชคดีเนี่ยที่แต่ละคนเนี่ยเขาสร้างขึ้นมา เขาสร้างได้ยังไง ซึ่งตัวเราเองนะคะก็สามารถสร้างความโชคดีแบบนั้นได้ วิธีการสร้างความโชคดีต้องทำอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้พี่หญิงจะมาเล่าให้ฟังค่ะ ข้อที่1เลยนะคะคืออยู่ให้ถูกที่ค่ะ พาตัวเองเข้าไปอยู่ในที่ที่ความโชคดีสามารถตามหาคุณเจอ เช่นพาตัวเองไปอยู่ใกล้คนที่เขาประสบความสำเร็จพาตัวเองไปอยู่กับคนที่เขาค้าขายแล้วร่ำรวย เราอยู่ใกล้กับใครค่ะ เรามีโอกาสที่จะเป็นแบบนั้นเพิ่มมากขึ้น และแบบที่2นะคะ รู้จักคน เพราะ network เนี่ยมันต่อสายสัมพันธ์กันได้ อยากทำอะไรขาดเหลือตรงไหน ถ้ารู้จักกันนะคะ เขาก็จะแนะนำเราได้ ลองไปติดต่อคนนั้นสิ ลองไปสมัครงานที่นี่สิ ลองไปติดต่อคนนี้ เขาพอที่จะชี้ทางให้ได้ จะเห็นได้ว่ามันมีที่มีเวลาที่จะทำให้เราได้รู้จักกัน ไม่อย่างนั้นนะคะ มันก็จะมืดแปดด้าน ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง หรือว่าเราจะไปทางไหน การยิ่งเรารู้จักคนมาก ก็ยิ่งเท่ากับว่าการที่เราเพิ่มโอกาส และเมื่อเรามีโอกาสมากเท่าไหร่ ความโชคดีค่ะ ก็จะมีมากขึ้นเท่านั้นไม่ต่างกันนะคะ ข้อที่3ค่ะ มุ่งมั่นทำให้แตกต่างค่ะ รักในสิ่งที่ทำให้เราเนี้ยมีความสุข เพราะจะทำให้เราค่ะทำสิ่งนั้นเนี่ยได้นาน เมื่อทำไปเรื่อยๆ มันจะทำให้ดีขึ้น ทำให้มันเด่นขึ้น อาจจะมีโชคดีเข้าตาใครเข้าสักวันหนึ่งนะคะ จะเขียนหนังสือก็เขียนให้มันต่อเนื่อง จะทำอะไรก็ทำให้มันสม่ำเสมอ แม้ว่าจะไม่เข้าหูเข้าตาใครก็ตาม แต่ขอให้เราค่ะขยันทำต่อไป ทำให้มันแตกต่างจากเดิม ขยันให้มากกว่าเดิม สักวันนะคะ โชคดีจะอยู่ไม่ไกลคนที่มีหัวใจแห่งความพยายามนะคะ และข้อที่4คือ เชื่อว่าเราอะโชคดี ความเชื่อสร้างข้อเท็จจริงให้เป็นจริงได้เสมอนะคะ เวลาล้มก็มีเหตุการณ์ทำให้เรายืนขึ้นได้ เวลาเหมือนจะไม่ไหวก็สู้ต่อไปได้ทุกที รู้สึกถึงความโชคดีที่มีอะไรเข้ามาในชีวิตอีกมากมายเลยนะคะ ในขณะที่เราอยากได้เราก็ต้องรู้สึกแล้วก็ภูมิใจในสิ่งที่เรามี มีบ้านอยู่ มีงานทำ มีสุขภาพที่ดี มีคนรัก ขอบคุณที่ยังมีวันนี้นะคะ ทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมาค่ะ รู้สึกตลอดเวลาว่าวันนี้เนี่ยมันเป็นวันที่ดีมากๆสำหรับเรา มันจะต้องมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นแน่ๆเลยสำหรับเรานะคะ เหมือนกับรอเปิดห่อของขวัญในวันใหม่ ว่า เราจะได้เจอสิ่งที่เราอยากได้ เราจะได้เจอสิ่งที่มันถูกใจนะคะ ยิ่งเรารู้สึกโชคดี ยิ่งเราดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา ความรู้สึกดีๆในชีวิตมันก็ทำให้เรามีความสุข เรารู้สึกว่าเราเนี่ยโชคดีตลอดเวลาเลย ความโชคดีในความรู้สึกนั้นนะคะ อาจจะนำมาซึ่งสิ่งดีๆมาให้ อย่าโยนภาระไปให้ใครนะคะ อย่าโทษโชคชะตาค่ะ อย่าโทษฟ้าลิขิต ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในชีวิตขึ้นอยู่กับว่าเราจะลิขิตแล้วจงรับผิดชอบชีวิตด้วยตัวของเราเองนะคะ พี่หญิงเชื่อว่า 4 ข้อนี้จะเป็นแรงบันดาลใจและเป็นเข็มทิศในการที่จะนำพาน้องๆทุกคนที่มาเจอคลิปนี้ไปสู่ความสำเร็จและพาตัวเองไปในที่ที่เราอยากจะไปทำในสิ่งที่เราอยากจะทำแล้วรวยได้ในปี 2024 นี้นะคะ พี่หญิงเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ